อำเภอหนองม่วงไข่ ประชาคมเข้มแข็ง เมืองแห่งวัฒนธรรม เลิศล้ำหนองม่วงไข่ เสรีไทยเทิดศักดิ์ศรี ลำไยดีรสหวาน นมัสการพระพุทธจักรล้านนาไทย อำเภอหนองม่วงไข่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็น คำแสนแกลเลอรี่ หรือเฮือนคำแสน ตั้งอยู่ที่บ้านวังหลวง ตำบลวังหลวง อำเภอหนองม่วงไข่ เป็นหอศิลป์ที่รวบรวมและจัดแสดงไปด้วยศิลปะหลายรูปแบบ ศิลปะที่โดดเด่นคือ งานแกะสลักแนวพุทธศิลป์ แกะสลักพระพุทธรูปต่างๆ จากช่างแกะสลักฝีมือท้องถิ่น ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ของเยาวชนและผู้ที่สนใจ จากความสวยงามทางด้านศิลปะในเฮือนคำแสนแล้ว จากนั้นมาเที่ยวชมนมัสการพระอุโบสถที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ที่วัดหนองม่วงไข่ วัดหนองม่วงไข่ในปัจจุบัน ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง เทศบาลตำบลหนองม่วงไข่ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ เป็นวัดที่อยู่ในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดหนองม่วงไข่ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ภายในวัดมีอุโบสถที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ที่สร้างขึ้นโดยแรงศรัทธาของชาวบ้าน ส่วนในด้านงานศิลปหัตถกรรมของที่นี่ เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือสีธรรมชาติ ลวดลายบนผืนผ้า แสดงลวดลายโบราณ ลายพื้นบ้าน สีที่ใช้ในการย้อมผ้านั้น นำสีจากธรรมชาติมาย้อม เช่น สีจากเปลือกไม้ และต้นไม้หลายชนิด โดยเป็นฝีมือของกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านน้ำรัด ตำบลน้ำรัด อำเภอหนองม่วงไข่ สามารถนำไปเป็นของที่ระลึกในโอกาสต่างๆได้ ด้วยลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์อันสวยงาม ไม่เหมือนใคร นอกจากนี้อำเภอหนองม่วงไข่ ถือว่าเป็นอำเภอที่ปลูกพริกมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศ จึงมีกลุ่มผลิตน้ำพริกเสรีไทย เนื่องจากมีรสชาติอร่อย ราคาย่อมเยา มีทั้งน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงแมงดา น้ำพริกลาบ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อประดับห้าดาว ซึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มของแม่บ้านในตำบล ที่ต้องการสร้างรายได้เสริมจากผลผลิตที่มีอยู่ในท้องถิ่น เหมาะกับการนำไปเป็นของฝากให้กับญาติมิตร